มาวิธีการผสมพันธุ์นะเพื่อนเดี๋ยวชี้ไว้ให้ว่าผสมยังไง กดมาตามนี้ ตามนี้เลย emitting คือต้องทำแบบนี้2ตัวนะทั้งผู้และเมีย
โอเค
เดี๋ยวมีให้สังเกตนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันผสมพันธุ์กันแล้วนี่ผู้เมีย สังเกตที่หัวใจนะเพื่อนหัวใจสีแดงๆเนี่ย ที่อยู่ข้างบนสีชมพูอ่ะ แบบนี้คือผสมพันธุ์อยู่นะ ก็ต้องรอนะเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวผมเอาไข่กีก้ามาวางก่อน
Wow.
นี่ก็ฟักไข่กีก้าให้ดูเลย เพราะว่ามันต้องใช้แอร์หลายตัวนะ ใช้แอร์หลายตัว เดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะ T-Rex นี่ใช้แอร์กี่ตัวแล้วก็กีก้าแอร์กี่ตัว
โอเค
ไม่ต้องกลัวไข่หนาวเพื่อนเขาสร้างมาให้ฟักไข่นะ
Hmm?
ไม่ต้องกลัว นี่